อ่าเราจะมาลองเครื่องคูโบต้าสามสูบนะครับ อ่ะเครื่อง ดี หนึ่งศูนย์ศูนย์ห้านะครับ ภาพเครื่องสวยๆเลยนะครับนี่เราล้างทำความสะอาดเฉยๆใช้งานน้อยนะครับ ดูท่อเสียยังมี ความนวลความขาวอยู่นะครับร้านเราจะติดรองน้ำทุกตัวนะครับ เป็นปั๊มน้ำแน่นๆอ่ะเดี๋ยวลองฟังเสียงดูครับ อ่า ง่ายนะครับ เดินเบาปกติดีน้ำมันเชื้อเพลิงเราปล่อยไหลธรรมดานะครับไม่ได้ใช้ปั๊มทิ้งนะครับ หัวไหม้หมดจดดีนะครับไม่มีควันไหล น้ำมันเครื่องขึ้นดีนะครับเห็นไหม อ่า ฟังครับ ไม่ช่วยเลย อ่านี่น้ำมันเครื่องตอนนี้สิบวัตนะครับ อ่าท่อระบาย ไอนะ เติมรอบ อ่า แค่ ท่อระบายดูนี่ก็ได้ นี่นี่ก็ได้ อ่าโอเคนะครับ ขาวจั๊ว คือดับที่โยงดับไปเลยนะครับ โอ้แรงอัดแรงเหวี่ยงดีสวิตช์ จะไปต่อดับก็ได้นะครับโอเค